สวัสดีครับ สวัสดีครับ มานาสวัสดีจ้า โอ้โห น้ำลายหยอย <laughs> น้ำลายหยอยเลย ตื่นเช้ามาพ่อยังไม่ได้ล้างหน้า ลูกก็ยังไม่ล้างหน้า แต่เห็นท่าน่ารักก็เลยเอามาฝากพี่น้องก่อน น่ารักยังไงดูกัน โอ้โห พี่น้องแนะนำมาให้ใส่ถุงเท้า แล้วก็ใส่ถุงเท้า <laughs> ดึง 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 <laughs> เราใส่ถุงเท้าแล้วนะ พี่น้องว่าบ่าวเพชรเอ้ย ใส่ถุงเท้าให้น้องแน่มาแล้ว ก็เลยใส่ให้แล้วครับผม ขอโทษด้วยครับนะ คันได้ล้าง <laughs> มานาคิดถึงพี่น้องบ่ พี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้ทุกคนนะครับ ง่ายๆ บ้านๆ มานายามมื้อเช้าเพิ่นก็สิอารมณ์ดีแบบนี้แหละ คันยามมันแดดออกมาแล้วเพิ่นก็สิอยากฮ้ายๆ แน่ ถ้าเพิ่นอารมณ์ดีก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ได้ก็ขอบอกขอบใจสู่ผู้ทุกคน ที่มารับชมมาเบิ่งมาให้กำลังใจ มาคอมเมนต์เล่นนำน้องมานานะครับเด้อ ถ้าคอมเมนต์ใดบ่ได้ตอบ บ่ได้ตอบกลับพี่น้อง ก็กดหัวใจให้คือเก่าครับผม บางทีคอมเมนต์มันหลาย บ่าวเพชรก็บ่เห็น ขอบใจขอบคุณทุกสิ่งอย่างที่พี่น้องให้โอกาส บ่ถิ่มบ่ปะกัน ยังรับชมมาโดยตลอดตั้งแต่สมัยน้องมานาคันได้เกิด จนมาเป็นโตคนนางพะวออยู่นี่ คือกันอยู่ติพี่น้อง มานาผู้ดีของพ่อเลยบัด ตาพ่อมันก็บ่มี แต่ตาเพิ่นน่ะได้แม่ ตาไม่บ่ลงเลย เบิ่งกล้องเนาะ ยิ้มดู ยิ้มใส่พี่น้องดู แม่น เห็นแล้วพี่น้องก็สั่งว่า พี่น้อง FC มันโทรมาจากเมืองนอก เพิ่นว่า ใส่ถุงเท้าให้น้องแหน่ ใส่อยู่ครับพี่น้อง ถ้าอากาศระยองมันร้อน อากาศระยองมันร้อน ร้อนแฮงก็ใส่ให้น้อง น้องก็ร้อนครับผม แต่คันยามมื้อคืนยามมื้อเช้าผมสิใส่อยู่ แต่กลางเว็นก็ถอดออกให้นาง ว่ามันร้อนครับ อากาศระยองครับ เราก็จะสู้โควิดไปด้วยกันใช่ไหมครับมานา ใช่ไหมจ๊ะ มานาเป็นกำลังใจให้พี่น้องผ่านโควิดไปด้วยนะ อย่าอมนิ้วลูก <laughs> จะเอ เนี่ยพี่น้องเพื่อนนะ <laughs> เพิ่นเหลียวเมียเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เมียเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ทางนอก พานั่งเหลียวเบิ่งเมีย หูดังเพิ่น หูดังเหินแท้เนาะ คือหูดังเหินแท้ เห็นเลยนะ ทำตาบ่เบิ่งกล้องเลยพี่น้อง <laughs> วันนี้น้องมานา ต่อไปน้องมานาจะมีกล้องวงจรส่วนตัวนะ กล้องวงจรติดตามตลอดนะเจ้านะ คลิปนี้ก็มีหยังหลายพี่น้อง ตื่นเช้ามาพ่อกับลูกก็หน้าตาแบบใดก็ให้พี่น้องเบิ่งเลย สดชื่น ว่ามานาคิดถึงพี่น้องก็เลยยิ้มแย้มแจ่มใสแต่เช้าเลย นี่ก็โมงกว่า โมงกว่าเลยสิเข้า 2 โมง โมงกว่า นางนอนดึก แต่นอนดึก บ่ได้นอนดึกก็ตื่นสวย บ่ค่อยนอน นั่น แย่เปิดหน้าต่างเลย แจ้ง แจ้งจ่างป่างเลยมัน <laughs> ก็นั่งเดียวเบิ่งผู้ใดเฮ็ดหยังมันก็นั่งเดียวเบิ่ง อันนี้มันเพิ่นคิดออกอยากไห้ ก็ไห้ตามเขา เอ้ยพี่น้อง อันเห็นเอื้อยมาเฮ็ดอิหยังอยู่บัดนี้ สิไห้นำเขาเด้อบัดนี้ เห็นเอื้อยแล้วบัดนี้ อย่าเฮ็ดธุระ อย่าเฮ็ดเวียกอยู่ เจ้าสิไปหยัง เจ้านั่งนำพ่อนี่ล่ะเจ้าน่ะ <laughs> นั่งเบิ่งเอื้อยเพิ่น เห็นบ่ <laughs> ขอบคุณพี่น้องดูที่บ่ถิ่มบ่ปะอีหล่าเร็ว ขอบคุณพี่น้องดู ขอบคุณจ้า ที่พี่น้องบ่ถิ่มบ่ปะมานาเด้อจ้า ใกล้จะถึง 10,000 ซับแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้จะฮอด 10,000 ซับแล้ว ขอบคุณหลายๆ เลยครับ ตอนนี้เรา 9,900 กว่าคนแล้ว อีกไม่กี่คนเราก็จะเข้า 10,000 ซับแล้ว 10,000 ซับนี่สิตอบแทนพี่น้องจั่งใด เอา บอกพ่อดู เอา เอา 10,000 ซับนี่มานาสิตอบแทนพี่น้องแบบใด สิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เขาหันไปไสพ่อหันนำเจ้าแนว <laughs> เอา จะหันไปไส เอา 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 <laughs> เห็นว่าพี่น้องรู้จักคือกันเด้อ รู้จักว่าเฮาถ่ายกล้องเจ้าของเด้อ เอา เอา จะหันไปไส เอา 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 <laughs> จะตอบแทนพี่น้องจั่งใด แก้วสิฮอด 10,000 ซับแล้ว เอา ขอบคุณจ้า เดี๋ยวพ่อสิซื้อหยังน้อให้เนาะ 10,000 ซับเพิ่นนี่เนาะ ซื้อเสื้อผ้างามๆ ให้มาเซอร์ไพรส์พี่น้องบ่เนาะ ก็ขอขอบใจพี่น้องหลายผู้หลายคนอยู่ พิมพ์เข้ามาว่า บ่าวเพชรสิส่งอันเสื้อผ้าให้น้องมานา ขอที่อยู่แหน่ บ่าวเพชรก็บ่กล้ารบกวนนะพี่น้อง ขอบอกขอบใจหลายครับผม ที่ฮักน้องมานา ก็พิมพ์มาหลายผู้หลายคนอยู่ครับ แต่บ่าวเพชรก็บ่กล้ารบกวนเพิ่น แต่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นให้ด้วยใจ เพิ่นให้ด้วย เพิ่นอยากให้น้องมานา เฮาก็เต็มใจรับเอา ขึ้นเหนือพิมพ์มาบอกกับบ่าวเพชร อะไรที่ต้อง ขอให้น้องมานาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณผ่านในคลิปนี้นะครับ น้องมานาก็ดีอกดีใจ คันเขาใหญ่มากเขาก็ติดตอบแทนพี่น้องในการเฮ็ดคลิปของเขาเนี่ยนะครับผม ตราบใด YouTube มันอยู่ข้างเขาอยู่เขากัน สู้ต่อไป ขอให้พี่น้องผ่านโรคโควิดไปนำกันนะพี่น้องนะ รักษาสุขภาพ เป็นแรงบันดาลใจให้กัน เป็นกำลังใจให้กัน เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กันเนาะพี่น้องเนาะ มนุษย์คนเฮานี่ก็สิมีหยังนอกจากกำลังใจให้กัน พี่น้องไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วมัน เอาดู ไปพี่น้องเบิ่ง เกินพี่น้อง แข่งกันเลยพี่น้องไงเอา ไปยังไง เอา ไถไป ไถโชว์พี่น้องเลยนะ <laughs> คลิปนี้มัน เต็มๆเลยพี่น้องเอา10 นาทีไปเลยครับผม ว่านั่งช่วงนี้นั่งโดดงานนั่งบ่ค่อย เหตุการณ์เหตุงานเลยช่วงนี้นะ นั่งมีแต่งอแง เอาเฮ็ดหยังโชว์เสื้อไฟพี่น้องพี่น้องเบิ่งดู นั่น คันเพิ่นอยู่น้ำพอเนี่ยมันก็สิบ่ค่อยกวนปานใดดอกแต่คันอยู่กับแม่นี่เวลาถ่ายคลิปกับแม่นี่เราอยาก แอบแม่พี่น้อง คือว่าเด็กน้อยมันก็ต้องแอบแม่เนาะ อยากแอบเพิ่นฟ้อนพี่น้องเพิ่นฟ้อน เอล่าพาสอนเพิ่นเวลาเอล่าเปิดเพลงกันในโทรทัศน์ฟังเนี่ยเพิ่นก็สิ พาน้องฟ้อนเพิ่นก็จำได้ในเพิ่นเฮ็ดแขนนี่มัน เฮ็ดหยัง เนี่ย หักหลาย หักหลายพี่น้องเอ้ยเอาหอมแทนพี่น้องลูก เอาไถโชว์พี่น้องไถโชว์พี่น้องแล้วล่ะแล้ว ไถโชว์พี่น้อง ไป ใส่ถุงเท้าตามคำเรียกร้องเด้อพี่น้องเด้อ นั่นนะอย่าคงหกเนี่ยนะครับอันนี้บอลพอ ส่วนบอลน้องมาหน้าครับสาวละน้อยครับเมียมันอยู่ในห้องVIPหมดละ อันนี้บอลพอมันนะพี่น้อง แต่อย่าคงหกเนี่ยคือพี่น้องเห็นเนี่ยนะ เอาไปนะพี่น้องเอาเบอร์ <laughs> วันนี้ ต้องระมัดระวังปลั๊กไฟเลยพี่น้อง อันตรายขนาดนะครับช่วงนี้ครับ เอา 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 เอามากมาก เป็นไดพี่น้องเป็นได ไป เอาโชว์อีกโชว์อีกเอา เอา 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 เอานะ เอา เอามาแม่นั่นนั่นมือเบิ่น เนี่ยระมัดระวังยากขนาดนี้พี่น้องนะนั่นนั่นเอามา นะ มาพี่มาพี่พี่ มาไหน เจียวจ้ะ เจียวจ้ะ เดี๋ยวพอถ้าเจ้าของหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้เจ้าของกับพี่อันเพราะว่าเป็นเอี้ยเป็นพ่อแม่เป็นหน้าตาก็หยอกเจียวจ้ะแต่กี้เนาะวันนี้ก็แม่เจ้าของมาหยอกลูกมันเจียวจ้ะ จะลาไปแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตาม subscribe จนแล้วเกียรติและจะถึงหมื่น sub และขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับแต่อย่าลืมยังสำหรับบริษัทมาเป็นตามบนด้วยนะครับสวัสดีครับ ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรจะหอมพ่อแล้วเอาหอมพ่อนี่ เอาหอมพ่อ เกิดอะไรคลิปหน้าครับ